สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราขึ้นภูพานมาได้แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาจากหนองบัวลำพูจะไปอุดรนะครับ แล้วก็แวะข้างทาง เห็นไหมเนี่ย โอ
ได้ค่ะ
้เห็ดเต็มเลยครับนี่ โอ้โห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 
เห็ดกอก 150 บาทจ้ะ ไต่ออกมาเดี๋ยวนี้เหรอจ้ะ
เห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดละโงก
ไต่ผู้นี่จ้ะ สี่หาคนจะได้ทำนี่
นี่
ไปเมื่อวานนี่4 โมง
อันนี้จานเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
200จ้าอันพวกนี้ 150 อันนี้ 100
จานละ 200 อันพวกนี้ 150 โอ้นี่100โอ้เอาให้เดี๋ยวอัน100นี่เห็ดไข่ล้วนๆเลยบ่
จ้า จ้าแม่ไม่ได้ให้ไข่ล้วนๆมันได้จะหนูเลยรวบไปเลย
นะครับเอา นี่แหละ เอา
นี่
ถุงหนึ่ง
เรียนกันมาตอนนี้
ฮะ
ให้ละโงกให้เปิดไปแกง มันมีสำลีหนูก็เลยร่วมไปใส่เลย
ถือให้เลย
เอาไหนเพิ่มอีกก็ค่ะเอาเห็ดเพิง
เอาไปจี้ตำเจียวกินสวยกันได้ตัว
เห็ดเพิงให้ละโงกว่าเพิ่มมาจ้า
เดี๋ยวก่อนมาก่อน
จ้าขอบคุณค่ะ
มาทางนี้อยู่
เป็นแม่สิย่างบ่ได้สิบ่เบิดหรอกอาคารขายตึก
จังหวะ เออ <laughs> จัดแล้วครับจัดแล้วเห็ดไข่เห็ดละโงก
เดี๋ยวนี้จับออกมาใหม่ๆเลยค่ะไต่มาใหม่ๆเลย
เนี่ยครับ โอ้อันแดงๆนี่อย่างโน้นเนี่ย
เห็ดกอได้หวานค่ะน่ะ
โอ้เห็ดเนาะ
มันก็ 150เพื่อกันเห็ดกอหวาน
ครับเห็ดกอหวาน อันนี้เห็ดเผึ่งเนาะแม่นบ่
เห็ดผึ่งผึ่งนกยูงผึ่งเทาผึ่งเหลืองจ้า
อ๋อ โอ้ โอเคโอเคขอบคุณครับ
แม่นี่นะ
ต่างกันอยู่เลยจ้า
ครับ โอ้เห็ดพี่น้อง เห็ดไข่ล้วนๆเลยนะครับโอ้โหโถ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 
สวยๆจานละ 80 บาทจ้าตะกี้ขายร้อยแล้วว่ามัน
อืม อืม
50
80
50ซะ
โอ้ยบ่ได้ดอกขาดทุนกับพันเปิดมุ้ง
เอา บุคคลพวกใดไปเก็บมาสิขาดทุนจังไดเนาะ
เอา ทั้งรับทั้งซื้อนั่นล่ะเก็บบ่เก่ง
อืม
เก็บว่า
โอ
กับม
ได้หลายปานนี้
้
ี
ได้จ้าได้ผู้ละสามจานนี่จ้า
เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่พุ่นนะ
ขายถูกกับนี่จ้า80ตะกี้ขายแต่ละร้อยว่ามันทำแต่ว่ามันเฮ็ดก็บ่เหี่ยวปานใดดอก
อืม อืม อันนี้บ้านหยังเนี่ยครับ
ดินทรายอ่อนจ้ะ
บ้านดินแค่อ่อน
บ้านดินทรายอ่อนโอ้บ้านดินทรายอ่อนครับเส้นหนองบัวลำพูไป
มักเฮ็ดเพิงไปแกงใส่ก็มี
ภูเวียงนะครับเส้นนี้นะครับ ก็จะมีเห็ดขายอยู่ริมทาง
เฮ็ดปวกก็มีจ้า
นี่
อืม
โอ้ยนี่ล่ะเอาโลดแกงแซ่บแซ่บ
ไปเก็บพวกไหน
เนี่ยครับ ก็จานละ150 บาทนะครับ ส่วนเห็ดละโงกก็จะจานละ
ตามไป
80 บาทนะครับ
ตามไปบ้านเชียงให้
เห็ดไข่จานละ 150
จ้าคือว่าทางบ้านเขาหน้าบ้านหาน
เอาไปบ้านเขาหน้าแล้วก็ไปบ้านค่ะ
อืม
บ้านหลังห้าบ้านหัน
ตะกี้ขายแต่จานละ100 ขาย
เห็ดเยอะจริงๆเลยนะครับ
ไปบ้านป้าแม่น้ำไปนี่บ่มีโคกบ่มีหยังบ่บ้านลาป้าแม่น้ำไป
ของก็บ่ค่อยเกิดหรอกจ้ามันบ่
อันส่วน บ่ค่อยเกิดดอกจ้าเพราะว่าประเทศไทยอ้อยมันหน้า ยายมีไทยห้ามันบ่เป็นไปกิน ถ้าไปเก็บ
บ้านผมกับบ้านเห็ดคือกันนะแต่ว่าบ่มีเห็ดละโงก
จ้าแซ่บก็แซ่บอันนี้เฮ็ดละโงก
แม่นบ่
บ่หลายมื้อก็ไหว้แล้วนี่มันออกบ่หลายมื้อ
อืม
เที่ยวรอบขายถูกๆราคา80 บาท
อ๋อ
ตะกี้ขายแต่จานละ100เป็นผู้โชคดีจานละ80
อืม 150 เห็ดไข่อืม
เดี๋ยวน้ำไปเอาน้ำมากิน
ตะกี้ขายแต่100 บัดนี้ว่ามัน
เดินดีๆเด้อ
อืม
ส้มคำแล้วเลยพากันขายรถ
บ่ เจ๊ขาบ่เจ๊
<laughs> เขาไปเก็บอยู่
โอ้ยเพิ่นก็เพิ่นเก็บได้เพิ่นเก็บหลายนะ
<laughs>
โอ้ยอย่าไปเก็บดอกไปหาแล้วพวกนี้เรา
บ้านเรากับบ้านโคกป่าเห็ดล่ะทางบ่ได้ไปเก็บจักเที่ย
เขา
<laughs> นี่รถไม่บ่ได้บ่ครับเนี่ย
เอา140จ้าน่ะ
ฮะ อืม
งามคักงามแน่
ยามมื้อนี้บ่ได้ขายมื้ออื่นก็บ่งามแล้ว
<laughs>
แกงเอาเป็นเม็ดหนึ่งเนาะ
บ่ได้ขายกับแปรรูป
ครับพี่น้อง <laughs> บ้านดินทรายอ่อนนะครับบ้านดินทรายอ่อนอยู่ริมถนนนะครับ พอดีเรามาเจอพอดีนะครับเห็ด
เราจุ่มไรอันก็สิแถม
เดือนนี้เดือนหน้าเห็ดนะครับ
หลายคน
มีเห็ดละโงกนะครับเห็ดไข่นะครับ นี่ครับรถก็ นั่นไปนั่นมาอยู่นะครับ ตาสะอ่อนพี่น้อง ตาสะอ่อน
ที่ขายได้จานละ100บัดนี้เห็นส่งอันนี้แล้วถ้ากันลดสมเด็จ
83 3จาน200แถมพร้อม
โอ้ย 8 3 24ซะแล้วก็สิแถมนี่จัก
เอา นี้ให้ผมหน่อย
ว่าละ 3จาน200เอา
จ้ะ โอ้ยเดี๋ยวจะตัวไม่ค่าหลายคอใส่ละมอก
3จานเนาะ
8 3 24
จบ 200ครับ
เอา24ละเนาะ เอาจานได้แน่เรียกเอาจานใหญ่ๆว่าคักใจตัว หลายคน เออมันหลายคน
200 ได้บ่
ขอจะเศร้าอีกแน่ถอด ขออีกเศร้าหนึ่ง
เอาล่ะเออเรามันค่ำแล้วล่ะยาย
อ๋อ ขออีก 20 บาท
แม่ค้านะครับ
ซอยยายไปนี่ล่ะเนาะ
ก็เพราะว่ามันคำล่ะ เพราะว่ามันคำล่ะเลยขอนี่ก็ได้ กันนั่นล่ะเอา
กับอีกจานนะครับหลังจากที่เมื่อเช้า
จ้ะ
ซื้อจานหนึ่งคุณครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับ ไปเกี่ยวมื้อแรงนะครับ
บ่มีอันเดียดอกว่าล่ะ
บ่มีใครเห็นละงามเลย
เจ้
ช่วงนี้เห็ดออกพี่น้องนะครับอากาศมันอบอ้าวนะครับเห็ดก็จะออกตามโคกตามภูเขานะครับ
เอาแถม
ก็จะเก็บมาขายริมทางกันอย่างนี้เลยนะครับ
เอาจานอะไร
เอาให้เราเฮ็ดเพิงเนาะ
ขอบคุณพี่น้องป้องปลายที่ติดตามรับชมนะครับ
น่ะ
สำหรับคลิปซื้อเห็ดนะครับผม ชีวิตจริงของธงชัยใน YouTube นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ สวัสดีครับ
ไม่ยาว่าเห็น